<laughs> มาช้าแต่มานะครับ มาช้าแต่มานะฮะ นี่ดีดนิ้วแบบพี่โซโบซะหน่อยนะครับจบไปเรียบร้อยนะเกม โคตรบิ๊กแมตช์นะฮะลิเวอร์พูลก็ชนะอาร์เซนอลไป วันนี้ไม่ได้จะมาพูดหลังเกมเพราะว่า เมื่อวานเนี่ยก็ เรื่องของเรื่องเลยที่ไม่ได้มีคลิปหลังเกมมาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆเหมือนทุกครั้งนะก็คือ เมาแฮงนะครับแฮงครับโอ้โหตื่นไม่ไหวครับโอ้โหเมื่อวานแทบตายเลยนะครับเอาชีวิตรอดมาได้จากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นบุญหัวแล้วนะครับฉะนั้นคลิปหลังเกมเมื่อวานตัดไปเลยเพราะว่า หลายคนก็ น่าจะไปติดตามที่อื่นกันไปก่อนกันแล้วกันนะครับส่วนที่นี่ก็ ขอเจ้าของเพจนอนก่อนนะครับโอ้โหหนักหน่วงจริงหนักหน่วงจริงนะฮะคืนนั้นหนักหน่วงจริงแต่ว่า วันนี้ที่มาเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนิดๆหน่อยๆฮะจะ มาพูดถึงเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะในรอบนี้ต้องพูดถึงซะหน่อยไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าโอ้โหเป็นตลาดที่ ผมว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลมาร่วม30ปีเนี่ยนะ ก็ไม่เคยเจอตลาดไหนดุเดือดขนาดนี้มาก่อนเลยนี่คือครั้งแรกจริงๆยอมรับว่าทำตัวไม่ถูกแล้วก็ ตลาดรอบนี้เนี่ยอาจจะทำให้หลายทีมเนี่ย หมั่นไส้ลิเวอร์พูลหน่อยนะครับผมว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ในศัตรูเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับดูจาก ตลาดเพจกีฬาณตอนนี้นี่ต้องยอมรับเลยว่าลิเวอร์พูลดูเหมือนจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นมานะครับจากบรรดา เพจต่างๆหรือแฟนบอลต่างๆแต่ว่าเป็นเรื่องปกติไม่มีปัญหาอะไรตราบใดที่มันยังอยู่ในกรอบของความพอดิบพอดีแต่ผมว่าก็แลกเปลี่ยนทัศนะกันได้แซวกันได้ล้อกันได้นะครับในความพอดีนะอยู่ในมาตรฐานของความพอดีไม่ใช่โอ้โหมาถึงมาหยาบคายมาด้อยค่าทีมนั้นทีมนี้อ่ะที่นี่ไม่เอาแต่ถ้าเกิดจะแซวจะเล่นจะขำกันพอหอมปากหอมคอเหมือนเพื่อนเหมือนฝูงหยอกล้อกันอันนี้ที่นี่ได้ยินดีต้อนรับแต่ถ้ามาด้อยค่ากันขนาดนั้นเนี่ยไม่ว่าจะด้อยค่าทีมตัวเองด้อยค่าทีมคนอื่นด้อยค่าแฟนทีมอื่นอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่เอาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดรอบนี้ก็เลยจะมาพูดถึง การทำงานของทีมงานเบื้องหลังกันหน่อยก็แล้วกันแล้วก็ต้องยอมรับว่าโอ้โห ริชาร์ดฮิวส์ฮะเอาไปเต็มๆเลยครับเอาไป2นิ้วเลยนี่นิ้วโป้งนะนิ้วโป้งไม่ใช่นิ้วอื่นนิ้วโป้งนะ นี่ตลาดรอบนี้ต้องยอมรับเลยครับทีมงานหลังบ้านต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับทำงานได้ตามจ็อบจริงๆโอเคอาจจะมีตกหล่นไปบ้างแต่โดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลก็คงไม่ได้แบบ โอ้โหเสียอกเสียใจขนาดนั้นเพราะว่าดูทิศทางแล้วในสโมสรก็ทำเต็มที่แล้วก็ไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรที่มันไม่ดีต่อดีลของมาร์คเกฮีด้วยนะครับก็คืออาพาเลตอยากได้ยังไงเอาว่าตามนั้นก็แล้วกันไม่ไปรุ่มล่ามไม่ไปใดๆทั้งสิ้นครับอยู่ในกรอบของความพอดีสุดท้ายอาจถึงแม้จะพลาดตัวไปแต่ว่าอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีก็ได้อย่างน้อยๆมุมนึง ลิเวอร์พูลอาจจะกลับไปติดต่อใหม่ในช่วงเดือนมกราคม ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ค่าตัวถูกกว่าเดิม หรืออีกมุมหนึ่งก็คือในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะแจ้งเกิดของโจวานนี่เลโอนี่ก็ได้เจ้าหนูดาวรุ่ง สุดหล่อของเราอีกหนึ่งคนที่อาจจะมีโอกาสลงสนามมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นมุมดีมุมบวกด้วยกันที่เราสามารถจะมองได้นะครับอ่ะแต่ว่าก่อนจะไปว่ากันถึงตรงนั้น ถือว่าเป็นการเปิดหัวเปิด เขาเรียกว่าเปิดศักราชในช่วงใหม่ก็แล้วกันเอาเป็นเพิ่งคิดเดี๋ยวนี้เลยนะฮะแจ็คเล็กเก็บมาเล่า <laughs> นี่ช่วงใหม่เอาเป็นช่วงแจ็คเล็กเก็บมาเล่าเดี๋ยวจะมาทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งเรื่องราวที่จะเก็บมาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะครับ ค่อยๆไปกันทีละ step นะฮะรับรองว่าไปแบบคนขี้เกียจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆนะครับอ้าว แจ็คเล็กเก็บมาเล่าครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของ ตลาดซื้อขายในรอบนี้อย่างที่บอกไปคือต้องให้เครดิตกับทีมงานจริงๆครับทั้ง ริชาร์ดฮิลไมเคิลเอ็ดเวิร์ดโน่นนี่นั่นสารพัดสารเพทีมงานหลังบ้านที่จัดการเรื่องของตลาดซื้อขายรอบนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม อยากได้ใครก็ได้แล้วก็เล็งนักเตะคนไหนนักเตะคนนั้น ก็ทุ่มเทสุดชีวิตเพื่อให้ได้ย้ายสโมสรโอเคบางคนอาจจะทุ่มเทในอาจจะใช้วิธีการที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องมากแต่ว่าถ้ามองในมุมของลิเวอร์พูลนะบางทีเราก็ต้องยอมรับว่าในโลกของฟุตบอลยุคนี้สมัยนี้ ก็ไม่ใช่ว่านี่คือเคสแรกนะครับก็ต้องยอมรับลิเวอร์พูลก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ สโมสรหลายๆสโมสรก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ถ้าทำใจกันได้รับกันได้มองในความเป็นกลางก็ต้องยอมรับว่าในวงการฟุตบอลมันก็มักจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคอาจจะไม่ได้ถูกใจใครทุกๆคนอาจจะไม่ได้ถูกใจแฟนนิวคาสเซิลแต่ก็อย่างที่บอกครับสุดท้าย ตลาดนักเตะหรือวงการฟุตบอลณตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่ไม่เคยเจออย่างที่บอกไป ไปกันที่ตลาดซื้อขายครับเดี๋ยวไปไล่ดูกันหน่อยก็แล้วกันว่าตลาดซื้อขายรอบนี้เนี่ย เราได้ใครมาบ้างแล้วจำหน่ายใครปล่อยใครออกไปบ้างเบ็ดเสร็จแล้วเฮ้ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลโหซื้อที300 400อ่ะเดี๋ยวไปลองบวกลบคูณหารดูว่าตลาดรอบนี้เนี่ยลิเวอร์พูลใช้เงินไปเท่าไหร่กับ การซื้อแล้วก็การขายนะครับลองไปไล่เรียงกันมาเลยนะอ่ะ นักเตะที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยรวมๆคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ426 ล้านปอนด์นะอันนี้เป็นแบบรวมเงื่อนไข add-on ให้มันเรียบร้อยไปแล้วแบบเต็ม max เลยนะครับเจอร์มี่ฟิมปงเนี่ยลิเวอร์พูลจ่ายค่าฉีกสัญญาไป 29.5 ล้านปอนด์ครับซึ่งแบ่งจ่ายกัน 3 งวดด้วยเซ็นสัญญากัน 5 ปีจนถึงปี 2030 นะครับมิลอสเคอร์เคสนี่ 40 ล้านปอนด์เซ็นสัญญา 5 ปีนะครับโฟเรนเวียตครับ 100 ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก 16 ล้านปอนด์นะฮะ เอกิเตเก้ตีกลมๆก็ 79 ล้านปอนด์นะครับเซ็นสัญญา 6 ปีโยวานี่เลโอนี่ครับ 30 ล้านปอนด์เซ็นสัญญา 6 ปีเช่นเดียวกันอเล็กซานเดอร์อีซักครับ 125 ล้านปอนด์แล้วก็เหมือนมีค่าเลี้ยงดูให้กับสโมสร AIK Stockholm ด้วยอีกประมาณ 5 ล้านปอนด์รวมๆกลมๆก็ตีซะ130 ล้านปอนด์นะครับนี่ยังมีอาร์มินเปสซี่นะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งอีก 1.5 ล้านปอนด์วิลไรท์ 200,000 ปอนด์แล้วก็เฟรดดี้วูดแมนนี่ได้มาฟรีนะครับนี่คือยอดรวมทั้งหมดของขาเข้านะส่วนขาออกครับรวมๆแล้วก็260 ล้านปอนด์ได้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน 8.5 ล้านปอนด์นะครับเคนเลเฮอร์ 18 จาเรลคอนซ่า 34 แนทฟิลิปนี่ 3 ล้านปอนด์นะครับหลุยส์ดีอาร์สนี่เยอะหน่อย 65.5 ล้านปอนด์นะครับไทเลอร์มอร์ตัน 15 ล้านปอนด์ดาวินนูนเยสครับ 56.6 ล้านปอนด์นะครับเบนโดก 25 ล้านปอนด์แล้วก็ฮาวิเอลเลียตครับ ตอนนี้เนี่ยยืมก่อนแต่ถ้าเกิดขายในออปชั่นบังคับขายขาดนี่คือ 35 ล้านปอนด์ก็ถือว่าเงินสุทธิที่ลิเวอร์พูลใช้จ่ายในตลาดครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่กลมๆประมาณ 200 ล้านปอนด์ ก็ถือว่าไม่ใช่จำนวน ตัวเลขที่เยอะมากกับ ตลาดฟุตบอล สมัยนี้แล้วนะครับก็ต้องยอมรับครับอย่างที่บอกเอาคำชมเอานิ้วโป้งไปเลยครับคือตลาดรอบนี้เสริมทีมได้ตรงจุดแล้วก็โอเคบางคนมันก็ต้องทำลายสถิติจริงๆ อย่างน้อยๆสิ่งที่ผมมองเห็นในตลาดรอบนี้นั่นคือ อาร์เน สล็อตพยายามที่จะสานต่อแล้วก็สร้างทีมของตัวเองสานต่อในที่นี้นั่นก็คือการสานต่อความสำเร็จจากการคว้าแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วไม่ได้หยุดนิ่งไปกับความสำเร็จที่มีเพราะเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์อยู่บ่อยๆว่าทีมชุดที่คว้าแชมป์เนี่ยมันยังไม่ใช่ทีมที่สมบูรณ์แบบหรอกแล้วทีมที่เป็นอยู่นะตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ทีมที่สมบูรณ์แบบอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงการฟุตบอลทีมมันต้องปรับต้องแก้ต้องจูนต้องอะไรกันไปเรื่อยๆและนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ ผมชื่นชอบกับ ลิเวอร์พูลในยุคนี้มากๆในยุคของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยทุกคนทำงานหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีไว้เนื้อเชื่อใจกันอาร์เนอร์สล็อตไว้ใจทีมซื้อขายทีมซื้อขายไว้ใจอาร์เนอร์สล็อตอยากได้คนไหนจิ้มมาก็แล้วกันถ้าไปจัดการให้ได้ก็จัดการให้ได้ซึ่งตลาดรอบนี้ต้องยอมรับว่านักเตะที่ลิเวอร์พูลเล็งไว้ แทบจะไม่มีความผิดพลาดเลยนะครับ ดีรวมถึงดีลของมาร์คเกฮีด้วยจริงๆก็ถือว่ามันสำเร็จไปแล้วแหละเพราะตรวจร่างกายเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยโอเคหมดทุกอย่างเรียบร้อยแต่ว่ามันดันมาพลิกล็อกเอาช่วงในนาทีสุดท้ายฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าลิเวอร์พูลผิดพลาดอะไรกับตลาดรอบนี้นะครับสุดยอดมากๆครับเสริมทีมได้อย่างดีมากๆส่วนผลลัพธ์จะเป็นคำตอบได้เองเมื่อจบซีซั่นครับว่า สถานะของลิเวอร์พูลในตอนนั้น จะอยู่ตรงจุดไหนจะได้แชมป์บ้างหรือเปล่าหรือจะได้กี่แชมป์ความสำเร็จจะไปวัดกันตอนจบฤดูกาลณตอนนี้แฟนๆเนี่ยพวกเรามีความสุขกับตลาดรอบนี้มากๆแล้วก็มีความสุขกับฤดูกาลนี้แน่ๆแล้วณตอนนี้สถานการณ์ของทีมก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมครับ3นัดก็ชนะทั้ง3นัดรวดไม่ใช่งานที่ง่ายทั้ง3นัดด้วยเอาละครับซีซั่นนี้ยังอีกยาวไกลครับมีอะไรให้เราได้พูดถึงกันอีกเยอะตลาดซื้อขายรอบนี้อย่างที่บอกส่วนตัวผมคิดว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วทุกๆคนคิดว่าตลาดรอบนี้เป็นแบบไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกัน หรือยังอยากให้ใครอีกไหม อยากให้ทีมเสริมใครอีกไหมในตลาดรอบต่อๆไปอันน่าสนใจ ส่วนตัวนี่แอบชอบใครรู้ไหมอ่ะขอพูดนิดนึงก็แล้วกัน ผมไปแอบชอบอดัมวาตันว่ะไอ้นี่นี่โอ้โหเฮ้ยของดี เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าซื้อมาลงตรงไหนนะครับ โซบอสลายังต้องโยกไปแบ็คขวาเลยเอาคิดดูกันแล้วกันนะ ตอนนี้ขนาดทีมลิเวอร์พูลผมว่าโอเคแล้ว ก่อนหน้านี้อาจจะดูเหมือนเปราะบางอยู่บ้างในขุมกำลังเชิงลึกแต่ณตอนนี้เพียบพร้อมไปหมดแล้วครับ ยังไม่ต้องไปคิดมาก อีซักมาเอกิเตเก้จะเล่นตรงไม่ต้องไปคิดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาร์ซอตเขาจัดการได้แน่นอน เรามีหน้าที่เชียร์แล้วให้กำลังใจทีมรักกันต่อไปครับ อย่างที่บอกนะฮะตลาดรอบนี้ผมถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกัน รับรองว่าได้อ่านได้แลกเปลี่ยนทัศนะกันแน่นอนนะครับอ้าววันนี้ประมาณนี้นะครับกับแจ็คเล็กเก็บมาเล่าแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันได้ใหม่ ในวันที่มีเรื่องราวอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ